เมื่อกี้ผมยังไม่ได้ปิดไมค์เลยมันก็เริ่มเกมซะแล้วยังไม่ได้กดอัดซะด้วยนะวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม Among Us กันอีกเช่นเคยนะครับเกมนี้ผมก็ได้เล่นกับพวกเพื่อนๆของผมนะประมาณ4คนตอนนี้มีแค่4คนนะครับเดี๋ยวจะมาเพิ่มอีกคนหนึ่งตอนนี้มันบอกทำ IS อยู่แม่งโคตรตอแหลเลยจริงมันนั่งเล่นเกมหรือคุยกับแฟนมันอยู่ก็ไม่รู้อะนะ เคียนี่แก ไอ้เคียนี่แกโอ้ยกูไม่ทำอะไอ้เหี้ย แล้วใครนอไอ้เหี้ยไปปิดไฟนะ ไอ้พวกเหี้ยนี่นะขยันปิดไฟจังเลยนะ ไอ้ Discord เป็นแบบว่าไอ้เหี้ย มีแวว Discord เป็นนะ ไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้ไว้ใจดูดิ เดินมาไหม ไอ้เหี้ยมันเดินมา ไอ้ Discord เป็นแบบวะ ไอ้ เหี้ย มันเป็นไปเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่กันนะ เฮ้ย อย่าตามกูมาสิ นี่ผมไปอยู่กลางดีกว่านะ ไอ้เหี้ย ขยันปิดไฟเนาะมึงอ่ะไอ้เย็ดแม่ เดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย กูเจอศพ
ที่ไหนครับที่ไหนครับ
กูเจอศพ
ที่ไหนครับ
ห้องแอดมินห้องแอดมิน
ที่
มึงหรือเปล่ามึงหรือเปล่าไอ้ต้า
ใครหมดเองหรือเปล่า กูเมื่อกี้กูอยู่กับมึงกูจะไปฆ่าตอนไหน
ใครวะใครวะ
มึงเดินตามกูอะล็อกแรกล็อกแรกอะไอ้เหี้ย
สีแดงสีแดง
ไม่เกี่ยวกูอยู่ตรงปุ่มกูอยู่ตรงปุ่มกูแก้คุกอยู่
ใช่เปล่า
ไอ้นิวตัน
ไอ้กูแก้คุกอยู่เนี่ย
ไอ้นิวตัน นิวตันโบดนิวตัน
คือตอนนี้กูยังไม่รู้ไงเหี้ย กูกำลังทำไฟอยู่ดีมึงก็เดินมามึงเดินมาทาง
ถ้าไม่ใช่นิวตันก็แพ้
อ่ะกู skip นะกู skip นะไอ้เหี้ย
กูรู้กูโหวตไหม ได้
กู skip นะ
เออคุณสีแดงโหวตสิครับ
เฮ้ย มันไม่ดีนะเฮ้ย
ดูทำตัวดิไอ้เหี้ยเพิ่งเกมแรกนะเฮ้ยโคตรจบโคตรไวไอ้สัตว์
เอ้า กูกะอะไรสีแดงแม่งโดนออกมาจากท่อไอ้เหี้ยเมื่อกี้หน้ากูเลยอะ
เอาล่ะ ไอ้เกมไวเกินนะบางทีอ่ะพวกมึงเล่นกันอ่ะ
เพเกนเพ
โง่
มึงตายคนแรกเลยไอ้เฟรม เหี้ยแม่ง
เพเกนดิ ท่านออมซับบอกว่าไอ้นี่ไง
ผมไม่รู้มันโยกกูอะ
ท่านไอออมซับมันบอกว่าไอ้นี่มันบอกไปคอมแบบ
ไอ้เหี้ยมันทำไอเอสอยู่โคตรตอแหลกูบอกเลยอะนะ
และ โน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 บุ๊กเรียกว่าคอม ไอเฟรมแล้วมึงจะปิดไมค์ทำไม
ปิดไมค์ทำเหี้ยอะไร
ไอเฟรม
ปิดไมค์ทำเหี้ยอะไร
ไอ้นุ้ยมีรู้
เสือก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 
เสือกแม่มึงไอ้สัตว์
เตะเอาดืดแม่งเลย
เฮ้ยกดครับกดครับไอ้เหี้ย
มาให้หน่อย
กดได้กดเลยครับกดได้กดเลยครับ
แล้วสรุปไอเลี่ยมมันจะเล่นไหมเนี่ย
ไม่รออะไรไอออมซับ ไม่รอแล้ว
ไอ้เหี้ย หลายๆเกมเลยเหี้ยโคตรจบโคตรไวอะไอ้สัตว์
เออ มา โอ้
โอ้ยกูได้เป็นเลยเนี่ย เดี๋ยวคือตอนนี้เราจะเล่นแบบนานๆหน่อยนะ คราวแล้วสีแดง คราวที่แล้วไอ้ต้ามันทำผมเจ็บแสบใช่ไหมตานี้เดี๋ยว เราจะฆ่ามันนะ เราจะฆ่ามันให้ตายไปเลย ก่อนอื่น ขอยืนนิ่งๆเป็นสักพักหนึ่งแล้วกัน ทำเนียนๆนะทำนานๆไง ไป ตอนนี้มันก็ไม่รู้แล้วว่าเราอยู่ไหนนะ คือตอนนี้เราอยากจะปิดไฟมากเลยนะแต่ว่า Discord ตามผมอ่ะไม่ใช่เดี๋ยว ยังเรายังจะไม่กดอะไรนะเดี๋ยวมันจะสงสัยนะครับนะ คือตอนนี้เดี๋ยวสีแดงมันกำลังทำ quest อยู่ใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเราก็ ปิดเตาปฏิกรณ์ไปเลยแล้วเราก็จะไป ค่อยๆไป ค่อยๆไปนะ ระหว่างนี้ แล้วมันก็จะมากันใช่ไหม เดี๋ยวเราทำข้างล่างดีกว่า คือ ตอนนี้แม่งอยู่รวมกันนะอยู่กับน้ำเหี้ยเยอะแยะ คุย เช็คเกินนะบางที อยู่น้ำเหี้ยเยอะแยะฮะ ไอ้สีแดงเว้ย เจาะแม่งเอ้ยเจาะแม่งเอ้ย ไอ้ <laughs> เย้ย สีขาวโอ้ยสีสามวิเหรอเฮ้ยสีขาวไปแล้วสีขาวไปแล้ว ไอ้ขี้มันจะไปไหนอะ ไอ้สีขาวไปแล้วเฮ้ย ไอ้เหี้ย
โอ้เขาไม่รอขอก่อนไหม
เฟรม
อ่า
Impostor มุดท่อต่อหน้ากูเลยคนที่ชื่อ
เฟรม
Impostor อ่ะ
มีอะไรมึงจะตอแหลกูเห็นมึงไอ้สัตว์
กูไม่รู้กูทำอยู่ห้องอิเล็ก
มึงมุดในห้อง Security เลย
ในห้อง security กูเห็นมึงอยู่กูเห็นมึง
โทร
กูเดิน
มึงเลย Impostor อ่ะคนที่ชื่อ Impostor ตาเชื่อใจกู
มาจากข้างบนกูเดินมาจากข้างบนมึงอยู่ในห้อง security อย่ามึงอย่ามาตอแหลใส่กู
ไม่รู้ครับกู skip
ไม่รู้เหี้ยอะไร
skip ก็เฮีย skip มันเราก็ตายดิเฮ้ยมันฆ่าคนเดียวก็ชนะ
กู skip
กูไม่รู้อ่ะกู
แล้ว
skip ไอ้เหี้ย กูไม่ได้อยู่ กูอยู่ตรงข้างบนอ่ะกูเดินลงมาไอ้เหี้ย ดู สิ
ที่รู้ๆกูบริสุทธิ์ไอเฟรมเห็นกูทิ้งขยะ
โอ้แพ้แล้วตาเอ้ย
ดูดิดูทำตัวนะ คือตอนนี้แม่งโง่กันเว้ย
Hello my friend.
ไอ้คือตอนนี้แม่งโง่กันไอ้ยี่ซ้ำมาแล้ว
ครับเสีย
ไอ้ยี่ซ้ำมาแล้ว
Hello.
ไอ้ซ้ำมาแล้วนะ
เล่นแป๊บหนึ่งเฮ้ยรอเกมหน้า
ได้ยินเราไหม
ได้ยินดิเขมร
ไอ้ควายเอ้ยเหี้ยมึงทำไอ้องค์เอสเหี้ยอะไรกันฮะ ไอ้เหี้ย มึงเป็นคนนัดแท้ๆแต่ไปทำไอเอสนอกูอย่างชอบเลยเนี่ย ฮะ
มันไม่มี
ไม่มีไรไม่มีไร
มันไม่มีงาน
ไม่มีงาน
มันกูมีอ่ะมันกูมี
กลุ่มกูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรอ่ะก็นะ ไข่เฮียนี่ก็นะ
ฮัลโหล
โหลเฮียอะไรกูเล่นกันอยู่เนี่ย
1 2 3 4 5
โอเคฮะถ้าเขาฆ่าคนเดียวก็ชนะแล้วนะแต่เราจะไม่ฆ่านะครับนะ ฆ่าแม่งไอ้สัตว์
เฟรมอยู่ไหม
กูบอกแล้วไอ้ต้ามึงโง่
<coughs>
ไอ
ก็ผมไม่ได้
ไอเฟรม
เขาจะเวลา
เป็นนะ
ไอเฟรมมายัง
ไอ้มันมาตั้งนานแล้วไอ้ขวายเอ้ย
เอามาดิ
แล้วไอโฟนอ่ะ
มาแล้ว
มาเขารอมึงคนเดียวเลยครับ
ไอ้โง่
โอ้ยเอ้าเกิน
มันมึนทำอะไรเฮ้ยเร็วๆ
เฮ้ยมันนะมึนนะ
M J W J
มันน่าสะกดเหมือนเด็กน้อยเลยวะ
<laughs>
I F.
เอ้ยเขาอยู่อนุบาลเว้ยมึงต้องเข้าใจเขาต้องสะกดทีละตัวเว้ย
เจะสบายหี
<laughs> บ้าหี
มายังครับมายังครับเสียโอ้รอนานเนี่ย
เฮ้ยเสียทรัพย์มาเร็วดิเสียทรัพย์บ้าหีเอ้ยไม่ใช่
ทำไมหรอผมเป็นตำรวจนายสั่งมาทำไมหรอ
ทำไมอ๋อโปรนะโปรนะ
ไม่มีปัญญาโปไม่ต้องพูดครับน้อง
<laughs> อย่ามาพูดคำนี้ครับ เยสมาแล้วว่ะ
อะไรเนี่ยตำรวจอะไรตำรวจเขมร
เฮ้ยสีแดงไม่มีชื่อเฮ้ยโปรเปล่า
อะไรเนี่ย เย้แต่งตัวเชี่ยไอ้เขมรที่ผ่าน ไอ้เยโง่มึงแหกตาดูล่ะ
ปิดไมค์นะครับปิดไมค์นะครับ ตอนนี้มากันครบ5คนแล้วตอนนี้ก็ฆาตกรเป็นคนเดียวเหมือนเดิมนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่5คนเราก็จะทำภารกิจต่อไปนะครับนะ เฮียสีฟ้านะ เวลามึงมีพิรุธมากนะสีฟ้าสีแดงนะฮะ คือตอนนี้ เราไม่รู้เยสไอ้เหี้ยนี้นะ สรรหาปิด O2 นะ สรรหาปิด O2 นะ แค่นี้ป่ะเนี่ย Discord สีดำเนี่ย 64303 64303สวยงาม ไปผมเดินไม่ได้ผมเดินไม่ได้อ่ะได้ละ คือตอนนี้นะ เราจะมาดาวน์โหลดหนังนะ ไฟล์หนัง ตอนนี้สีแดงอยู่แล้วสีแดงกำลังยิงอุกกาบาตผมว่าสีแดง นำทางขึ้นไม่ใช่สีแดงสีแดงนำทางขึ้นนะครับ สีแดงนำทางขึ้นก็แสดงว่าสีแดงบริสุทธิ์ผมบอกได้เลยสีแดงบริสุทธิ์นะ เดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นมั่ง สีขาวเดินมา เฮ้ยเดินมาหลายคนคือว่าเราไม่ต้องกลัวนะสีขาวเดินมา มีคนปิดประตู ในกลุ่มนี้ต้องมีสักตัวนึงครับผมบอกเลยนะ เดี๋ยวผมจะยืนดูว่าใครทำทัก สีดำกับสีขาวแย่งมันทำทักกันด้วยกันนะ ผมไม่รู้ว่า ใครเป็นคนทำ หรือใครไม่ทำนะวันนี้ผมไม่รู้นะ สีฟ้าบริสุทธิ์ครับ สีฟ้ากับสีแดงบริสุทธิ์ก็แสดงว่า สีฟ้ากับสีแดงบริสุทธิ์ เหลืออะไรเหลือสีขาวกับสีดำ สีขาวกับสีดำเดี๋ยวเราไปซ่อม เดี๋ยวเราไปซ่อมนี่ก่อนถ้าซ่อมเสร็จแล้วเดี๋ยวเรากดปุ่มนี้เลยแล้วกันนะ เรารอ กูกดละ
ว่า
ใครครับเนี่ยใครครับ
ตอนนี้กูจะบอกว่า สี
ไอสีแดงไม่ได้เป็นสีฟ้าไม่ได้เป็นกูไม่ได้เป็นเดี๋ยวดิคอกับไอออม
แดงกับสีน้ำเงินอ่ะบริสุทธิ์ กูบอกเลย สีแดงกับสีน้ำเงินอ่ะบริสุทธิ์ตอนนี้กูสงสัยดิสคอร์ดกับ
กูไม่ได้เป็น
สีขาว
เอ้าเอ้า
อะไรครับ
คือตอนเนี้ย
สีขาว
สีแดงสีฟ้าสีน้ำเงินอ่ะบริสุทธิ์หมดเว้ย
กูทำภารกิจอยู่เฮ้ย กูทำภารกิจอยู่กูกำลังกดเลขเลยเมื่อกี้
กูสงสัยดิคอร์ด
เอ้ากูอยู่กับไอ้ซ้ำไอ้เหี้ย แล้วกูก็เดินไปหาไอ้เฟรม
กูอยู่ไก่ตาเมื่อกี้กำลังกดเลขเลย
เออ เออมันกดเลขอยู่แล้วมันก็เดินออก
คือ
ไม่คือมึงเข้าใจไหมกูสแกนตัวแล้วไอ impostor ทำ quest ขึ้นไอยิงปืนแล้ว
มา เออเมื่อกี้กูเห็น เออ
ไอกูเห็นไอยิงปืนกูเห็นไอยิงปืน
เหลือดิคอร์กับโอมออม
เมื่อกี้กูอยู่กับไอ้ซับอ่ะ
แต่ดิสคอร์ดกับออมตอนนี้กูสงสัย
โอมตรงนี้
ไม่รู้ครับเมื่อกี้ผมไปกดเลขแล้วก็เข้ามาเจอสีแดง
เว้ย คือตอนนี้ฆาตกรมันฆ่าไม่ได้อะมันอยู่กันเป็นกระจุกไง
เออมันมา stick กันไงมันเลยฆ่าใครไม่ได้
ไง
ตอนแรกไอ้ดีคอร์อยู่กับไอออมกูเดินลงไปข้างล่างมันเลยฆ่าไม่ได้
ใช่ไหม
ไม่ใช่
สักคนอ่ะไม่ดีคอร์ก็ไอออมอ่ะสักคนอ่ะในเนี้ย
กูอยู่กับมัน กูอยู่กับมันแล้วกูเห็นมันทำ quest กูก็เลยเฝ้ามันแล้วกูเห็นไอ้เฟรมมากูก็จะเดินออกไปหาไอ้เฟรมแต่กูก็กลัวไอ้เฟรม
ไลออมมันทำ quest ขึ้นไหมไอออมซับอ่ะ
ไม่รู้กูเดินออกไปหามัน
ใช่กูทำ quest
ไอ
แล้วกู
กูกำลังกดไอออกซิเจนอยู่แล้วคราวนี้กูเดินไปห้องไอ้นี่
ไม่ ฟัง
ไม่ใช่ไม่
แล้วเจอสีแดงอยู่
ถึงห้องล่างไงไม่ถึงห้องล่าง
ต อนที่อยู่ห้องแอดมินกันอ่ะมันมีอยู่สองคนอ่ะสีขาวกับสีดำทำ task อยู่ไอ้ task ไอ้ดาวน์โหลดไฟล์อ่ะมัน task มันขึ้นแต่ไม่รู้ใครทำไงเนี่ยกูสงสัยเนี่ย
เออใช่ไงมันไม่รู้ว่าใครทำ
อันนั้นกูทำ
แน่ใจ
แน่ใจ
อ่าถ้าโหวตไอ้ดีคอร์ถ้าไอ้ดีคอร์ไม่ใช่มึงรีบโหวตไอออมเลย
อ่าอ่าเอาครับเอา
โอเค
โบโดใคร
อันดีคอร์
ได้เลย กูไอ้ซับแล้วกัน
กู กดตัวเองด้วยเฮีย
กูไอ้ซับอะ
บายบาย
ได้ใช่ด้วยเฮียกูว่าแล้วกูว่าแล้ว
เห็นไหมบอกแล้วโถ ผมทำภารกิจอยู่ผมไม่รู้
ตอนนี้กูเป็นโคนันได้เลยเนี่ย
ไอ้ ไอ้กูจะฆ่าไอ้เหี้ยออมไอ้เหี้ยเฟรมแม่งเดินมาพอดีเลยไอ้สัส
<laughs> โดน
เราวันดีเป๊ะเลยอะ
วาย
แล้วกูเห็นไอ้เฟรมกูก็เลยจะเดินออกไปหามันแล้วถ้าไม่มีแล้วกูจะพามันออกไปข้างนอกแล้วกูจะฆ่ามันทิ้ง
เอ้ย
ไม่ไหวเลย
อะไร เออ
กดเลยกดเลย กูบอกกูเป็นโคนันได้เลยได้ไอ้เหี้ย ปิดไมค์นะครับปิดไมค์นะครับ ผมได้เป็นอีกแล้วว่ะท่านผู้ชมเหี้ยไม่ คือ ตอนนี้เหี้ยแม่งตื่นเต้นที่ไหน คือตอนเนี้ย ผมว่าไอ้ตาต้องสงสัยผมอะนะเพราะผมแล้วผมโบยแม่งให้หมดเลยนะว่ามันต้องสงสัยผมอะ สีแดงอยู่นี่นะครับ สีแดงอยู่นี่สี ตรงนี้ไม่มีสีไหนเลยนะ เดี๋ยวเราจะตัดไฟ เราตัดไฟแล้วตอนนี้เราตัดไฟนะ เราตัดไฟแล้ว คือผมว่าแพ้ว่ะนะเนี่ย ยังไงผมก็แพ้ ไหนดูสิ ไอ้เหี้ยมาซ่อมไฟกันไวเกินบางทีอะ ไอ้เหี้ยซ่อมไฟไวเกิน ปิด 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 ปิดปัสสะปิดผมปิดไป3ประตูละ ตอนนี้ผมปิด3ประตูตอนนี้ประตูยังจะเปิดไม่ได้นะผมจะลงมุดท่อไปฝั่งนี้ ขึ้นมา แล้วผมก็จะเข้าไปในห้อง security โดน เฮ้ยขึ้นลงท่อดิเฮ้ยสวยงาม ตอนนี้สีฟ้าได้ตายไปที่เรียบร้อยโอ้โหมันไม่ง่ายเกินอ่ะ ว่าน่าเดี๋ยวเราจะเดินรีบเดินไปช่องขวาอันนั้นงั้นเราตาย งั้นมันสงสัยเรา ปิดห้อง security ด้วยเดี๋ยวมันสงสัยปิดไฟ ปิดไฟปิดไม่ได้ โอเค ตอนนี้เหลือประมาณ4คนเอ้ยเหลือมาอีก3คนนะ อีก7วิ cooldown เสร็จตอนนี้ ไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนกันอ๋อสีดำอยู่นี่เอ้ยเราตามสีดำไปนะเฮ้ยตอนนี้ฆ่าสีดำได้ ไอ้เหี้ยสีดำหาย เอ้ยหรือว่าเราจะกลับไปโหวตศพดีวะ เจอสีดำตายในห้องข้างล่างอะห้องอะไรวะ
กูแตกอีกแล้ว
ใครตายครับ
ไอเฟรมกับไอต้าตาย
อ้าวใครเป็นน่ะ
กูต้องไปสีขาวเพราะกูตอนนั้นกูตามสีขาวไงอยู่ที่ฐานเลย
กูไม่รู้ แต่ กู
กูไป
ผมเห็น
เห็น
สีขาว
สีแดงอะสีแดงอะสีแดงเดินตามผมอยู่อะ
มึงคิดแบบกูใช่ไหมต้า
กูต้องไปสีขาว
<laughs>
กูเห็นไอ้ต้าสีดำตายไอ้ตรงห้องกลางนะกลางข้างล่างสุดเลยอะห้องล่างสุดอะ
กูโดนหักคอนังป๊อกเลยเว้ย
<laughs>
ไม่รู้ครับผมเห็นสีแดงสีแดงเดินตามผม
กูตามสีขาวมาแล้วกูเดิน
กูโดนผลักและยิงอะเพื่อนกูโดนผลักและยิงอะ
อยู่ ผมกำลังเดินออกมาแล้ววันนี้สีแดงปิดประตูใส่
ใช่อ่ะ
หัวยาย
สีแดงมีประตูใส่ไอ้สีขาวอ่ะ
ใช่ครับสีแดงผมเห็นสีแดงเมื่อกี้
กูตามสีขาวมา
สีแดงวิ่งไล่ผมมาผมเลยออกมาทำภารกิจ
คือตอนเนี้ยตอนที่กูอยู่นะตอนแรกกูอยู่ทำภารกิจยิงอุกกาบาตอยู่เว้ยแล้วกูก็เดินลงมาช่องล่างอ่ะ เดินมาทางขวาข้างล่างอ่ะนะแล้วกูลงมาเจอศพไอ้เหี้ยต้าพอดีอ่ะไอ้ตรงห้องนั้นข้างล่างสุดอ่ะ
ไม่รู้ครับผมเดินแยกออกมาตอนเริ่มเกมแล้วคราวนี้ลงมาห้องไฟดับ แล้วพอผ่านไปสักพักหนึ่งประตูหลังปิดแล้วก็สีแดงวิ่งไล่ตามผมมา
วิ่งไล่ตามเส้น อันนึงอ่ะ
คือกูจะเตือนว่ามึงต้องโหวตแล้วนะถ้ามึงไม่โหวตฆาตกรชนะแล้วนะมึงต้องซุ่มกันแล้วนะ
โอ้
สารเตี้ยไหมล่ะสารเตี้ยนะหมวดแดงดีกว่า
ปวดแดงครับ
เฮ้ย
มึง
ลูกยางนี่มันโง่จริงๆโง่
มึงคอยดู
เขาเดินมาข้างกูหักคอกูแล้วมันก็ report เองด้วยไอ้เหี้ย
ว้า
เฮ้ยเชื่อกูได้นี่นะ
โฟน โฟนเราขอโทษ
ตามเมื่อกี้ผมเล่นเนียนนะ เฮ้ย โอ้ยเฮียไม่ได้เป็นผมว่า ผมต้องสืบสวนคดีนี้นะครับว่าใครเป็นฆาตกร คือตอนนี้ผมจะไล่ทำ task ก่อนนะถ้าทำ task เสร็จแล้วก็ จะไปดูคนอื่นๆว่า task ขึ้นกันหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะหาบางคนเป็นพยานแล้วกันนะครับว่า เรามาทิ้งขยะจริงไปหาพยานแป๊บหนึ่ง เฮ้ยใครเป็นพยานกูมั้งเนี่ยเฮ้ย เราจะเดินขึ้นมาบนห้องไฟ ฮึบโอ้อยู่กันเต็มเลยเฮ้ยมานี่หน่อยดิเฮ้ยเฮ้ยมานี่ไอ้ซับมานี่ซับซับซับตาก็ได้ตามานี่นะ ตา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 สีแดงตาม ไอ้ที่ไม่มีใครมาเลย สีฟ้าจะเห็นผมสีฟ้าเห็นผมสวยงามเอ้ยเราไว้ใจกันได้เราไว้ใจกันได้โอเครู้เรื่องนะ เราไว้ใจกันได้ เอ้ยผมมี skill เอ้ยไม่ใช่ skill มี task ตรงนี้ โถย task นี่อะ สีฟ้ามาสีฟ้าบริสุทธิ์ หรือเปล่า แต่ตอนนี้สีฟ้าเห็นผมอะนะ สีฟ้าน่าจะรู้ว่าผมทำ task ขึ้นแล้วกัน เอ้ยเราไว้ใจกันได้เราไว้ใจกันได้เราไว้ใจกันได้เออ เฮ้ยเดี๋ยวเราผมจะลองเข้าไปกดโหวตนะเดี๋ยวผมลองเข้าไปกดโหวตนะไอ้ที่สีแดงนี้ เดี๋ยว สีแดงสีแดง สีดำตาย คุณสีแดงครับ
เฮ้ยกูไม่เกี่ยวกูมาเจอศพุ
ค ณนำ task ไม่ขึ้นนะครับในท้อง
สีแดงเป็น 100%เพราะมึงไม่ได้เป็นแล้วตั้นมึงไม่ได้เป็นแล้วมึงอยู่กับกูใช่ไหม
ใน ใช่ กูไม่ได้เป็นตอนนี้กูสงสัยสีแดงมันทำ task ในห้องแอดมินไม่ขึ้น
ไม่กูสงสัยครับไอ้ซับมันอยู่ตรงกล้องวงจรปิดแต่กล้องวงจรปิดไม่ขึ้นแดงมันยืนเฉยๆทำไมกูอยากถามแค่นี้แหละ
ใช่เหรอ
เออมันยืนตรงกล้องไว้แต่กล้องมันไม่แดง เหมือนมันยืนเฉยๆอ่ะ
เอ้ยมันยืนดาวน์โหลดไฟล์หรือเอ้ยตรงนั้นมันมี
มันยืนอยู่ตรงหน้ากล้องอ่ะหน้าตรงดูกล้องเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
เออแต่กล้องมันไม่แดง
เอ้ยแต่สีแดงทำ task ขึ้นหรือเปล่า
มากูมาเจอศพประตูเปิดพอดี
ไม่รู้แต่ที่รู้มึงไม่ได้เป็นแล้วไอ้ตั้น
ที่รู้กูมึงอะไม่ได้เป็น
ไม่รู้ครับเมื่อกี้กำลังดาวน์โหลดอยู่กำลังดาวน์โหลดไฟล์อยู่ในห้องแอดมินครับ
เดี๋ยวกูทำ quest ขึ้นให้ดู
ใช่อ่ะ
ใช่ครับ
ทำเป็นสิทธิ์ที่มึงจะมุดท่อไปห้องสแกนตัวแล้วมึงก็เดินไปห้องแอดมินได้นะเพื่อน
วิญญาณอาฆาตที่จะร้องไห้แล้วเฮ้ย
มุดท่อไม่เป็นครับผมไม่ใช่ impostor ครับ
ถ้ากูเป็นแล้วกูจะหักคอมึง
แน่ใจ <laughs> วิญญาณอาฆาตเลยเฮ้ย
ใครก็ได้ใครก็ไม่รู้
ไอเป็นครับโหวตด้วย
งั้นเราใช้สารเตี้ยไหม
ไม่มันยังมีโอกาสอยู่เพราะฆาตกรยังไม่ได้ฆ่าคนถ้าเรา stick กันสี่คนน่ะจะรู้เลยว่าใครเป็นฆาตกร
เอาไหมล่ะ stick กันนะ กู skip
ให้พวกมันทำ quest ให้ดูก็ได้
เออกู skip แล้วกัน
โอเค skip
มั่นใจ
มั่นใจสีแดงทำไมอยู่โบเสียเงินอ่ะ
อ่ะเฮ้ยกูอ่านสกิปไม่ออก
โอ้มึงอ่านไม่ออก
ใช่หรือเปล่า
มีพิรุธนะเราอ่ะ
กูไปเจอศพ
สีแดง เหี้ยสีแดง ตอนนี้ทั้งหมดแล้ว ตามสีแดงไปฮะตามสีแดงไป เฮียไปทางไหนเนี่ย เชี่ย อีมีการล็อกหลบ
ไอ้ฆาตกร
ใคร
ไอ้ตั้น
ฮะ
ไป
เมื่อกี้เราอยู่กันในกล้องกันอยู่ตรงห้องกล้องกันสามคนใช่ไหมมีสีแดงมึงกูใช่ไหม
เออ สีขาวไปไหน ฮัลโหล
ฮะ
สีขาวไปไหน
เมื่อกี้มีคนดับไฟผมเลยไปห้องปั่นไฟมา
ใช่เหรอ
ใช่เมื่อกี้มีคนดับไฟ
แต่ก่อนดับไฟหามึงไม่เจอนะ
ไอ้ตั้น ไอ้ตั้นแป๊บนึงฟังกูก่อน มึงเห็นตรงห้องที่มันสแกนตัวไหม
เห็น
เราอยู่ด้วยกันสามคนแต่กูเห็นฝาท่อเปิด
ใช่เหรอ
เออไอ้ซับเชื่อกู
แน่ใจนะ
กูเห็นฝาท่อเปิดเลย
อะไร
ไม่เห็นตัวแต่เราอยู่กันสามคนไง
ใคร ผมอยู่ห้องปั่นไฟเมื่อกี้ไฟมันดับ
ไอ้ซับเชื่อกูไอ้ซับก่อนไฟจะดับอีกตอนนั้นอ่ะ
กูโหวตนะกูโหวตแล้วนะ
เออไอ้ซับนะ
อ่ะกูโหวตแล้ว
เสียงคนเป็นไร
อ่ะกูโหวตแล้วนะ ถ้าไม่ใช่กูว่าสีแดงนะ ถ้าไม่ใช่กูว่าสีแดงนะ
ตายไฟคว
กูเห็นฝาท่อเปิดเลยอะ
เย็ด เป็นคนธรรมดาอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจตรงห้อง security เอ้ย ห้องไฟ เหี้ยว่ะแม่มึง เรียบร้อย ขาขึ้น ถือว่าสวยงามเยสไอ้เหี้ยปิดโอทูตั้งแต่หัววัน เดี๋ยวเราไปรีบทำก่อนที่จะตาย21ละ21 20เยสให้นี่ทำแล้วกัน สวย เดินไม่ได้เดินไม่ได้แล้ว ไอ้เหี้ยทำไมทักรถวะ ตอนนี้เรามีทางในห้องแอดมิน ซึ่งว่าตอนนี้หายไปไหนกันหมด เฮ้ย
ฮัลโหล
ใครครับใคร
ใครครับใคร
ห้องกล้องห้องกล้องห้องกล้องเมื่อกี้กูเห็นไอ้ซับเดินออกมาใช่ไหมต้า
ไอ้ซับไอ้ซับ
ซับอีกแล้วเหรอคือตอนนี้กูบริสุทธิ์เว้ย
อีกแล้วเหรอ
ตอนนี้กูบริสุทธิ์
มันเดินมึงเห็นไหมไอ้ต้ามึงเห็นไหมเมื่อกี้
มันเมื่อกี้กูเดินมากับไอ้เฟรมเว้ยแล้วกูทำ quest เสร็จไอ้เฟรมเห็นว่าท้าขึ้นกูก็เลยเดินไปกับมันแล้วกูเดินมาเจอไอ้ซับอะ มันเดินออกมาจาก security อะ
แล้วกูเจอศพที่ห้อง security เว้ย
กูไม่รู้กูโหวตแล้วไม่รู้กูโหวตแล้ว
ไอ้ซับไม่เนียนนะ
อะไรเมื่อกี้กูยังไม่ได้เข้าห้องกล้องวงจรปิดเลยกูเดินออกมาเข้าห้องเพื่อจะมาเติม
เว้ย
เดินออกมาจาก security
น้ำมันเติมเชื้อเพลิง
ใช่เปล่า
เชื้อเพลิงเชื้อเพลิงเชื้อเพลิง
ใช่
โม้ปะเนี่ย
ไม่โม้
ไม่รู้อะเพราะกู
ถ้าไม่ใช่ไอ้สับก็ไอ้ตั้น
ไม่ใช่กูครับ กูทำทักในห้องแอดมินอยู่
มึงไอ้สับมึงโหวตดิบริสุทธิ์ใจมึงอ่ะ อ้าวโหวตกู
<laughs>
กูทำตาขึ้น
กูว่าใช่ว่ะ
จนจบ
ไม่ใช่ผมครับ
ไอ้ตั้นไอ้เหี้ยไอ้ตั้น
ไม่ใช่กู ไม่ใช่กู
มึงและมึงและ
ไอเฟรมมึงเชื่อกู คลิปหายแล้ว ไอ้เหี้ย ว่าผมโดนว่ะ เฮ้ย ไอสัตว์หาปิดไฟ เนี่ยสิ เหี้ยหาปิดไฟเนี่ย ตอนนี้สีฟ้า สีดำอยู่ไหน เย็ดเย็ดเย็ดสกิล <laughs> กดตีน กูไม่โหวตแล้วไอ้สัส กูไม่โหวตแล้วเฮ้ย
<laughs>
ไอ้สัตว์เหี้ยยี่หาย
กูทำ quest
นี่ถาขึ้น ใครสรรหาปิดไฟไว้แม่ง สีขาว
อืมอืมอืม
โหวตอะไรมึง
คุณออมทรัพย์ครับ
เอากูผิดอะไรอ่ะ
ทำไมวะทำไมวะ
ทำไมคุณไม่ซ่อมไฟครับคุณอยู่อะไรในมืดๆในห้องนะครับ
กูเห็น
ผมอัพโหลดไอ้นี่อยู่
กูสงสัยไอ้ตัน กูสงสัยพอเตอร์
ไม่กูเดินตามมึงไงเพื่อความ
อะไรนะ
มึงเดินตามกูตั้งแต่ห้อง
บริสุทธิ์ใจ
คุณ
ล่างอ่ะไปล่างซ้ายขึ้นขวาซ้ายอ่ะไอ้ไปขึ้นบนซ้ายอ่ะ
เอ้ย คุณออมทรัพย์ทำ
เอาไง
เอ้ยฟังกูก่อนเอ้ยฟังกูก่อนฟังกูก่อน
กู
คุณออมทรัพย์ครับ คุณออมทรัพย์ครับทำไมเมื่อกี้คุณไม่ทำ
ครับ
ไอ้นี่ครับที่ไฟดับ
ผมอัพโหลดไฟล์อยู่ครับ
ตรงนั้นมีไหมไอ้สัตว์
ในห้องนั้นมันมีเหรอครับ
ตรงนั้นมีไหม
มันไม่มีที่อัปโหลดไฟล์ครับมี
อัน
ไอ้ตรงที่มันยืน
แต่ที่ซ่อมันมีแต่ที่เสียบไฟครับ
ตรงที่มึงยืนอยู่อะมีไหม
มีนี่ไอ้ที่เป็นรูป
มันไม่มี
Wi-Fi
ไอ้ซับ
อ่ะ
ในท่ออุ่นไหมครับ
ไอ้ซับ 100% ไอ้ซับ
ในท่ออุ่นไหม
รับจ้างซ่อมท่อเหรอครับ
มันมีแต่เชื่อมสายไฟเพื่อนตรงนั้นไม่มีดาวน์โหลดเพื่อน
มึงยังงงครับ
นามิรุโอสิครับ
นารูโตะต่างหากไอ้ควาย
สองสาม
โหวตตัวเองก็ได้นะ
เขาโหวตผมอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย กูไอ้สาเป็นว่ะชัวร์เว้ย 1000% เลยเว้ย เย้
โดดออกมาจากท่อไอ้กูรู้เลย
ดาวน์โหลดดาวน์โหลดดาวน์โหลด
กูรู้ห้องนั้นมันมีห้องมันมีที่ดาวน์โหลดไอ้เหี้ย